มีอยู่สองสายการบินในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ไม่รู้นัดนัดตรงกันหรือเปล่าออกข่าวพร้อมกันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าได้ฟังนี้แล้วเนี่ยผมว่าคนที่เป็นสจวต กัปตัน ลูกเรือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนาทีนี้ก็คงจะต้องยอมรับแล้วก็เห็นสถานการณ์จริงเลยนะครับว่า ระยะสั้นระยะกลางไม่เห็นสัญญาณการฟื้นตัวจริงๆโดยเฉพาะยิ่งสายการบินลุฟท์ฮันซ่า ท่านผู้ชมเคยเดินทางไปในยุโรปโดยเฉพาะยิ่งประเทศเยอรมันหรือว่าในแถบของทางด้านยุโรปตะวันตกไหมครับก็จะมีสายการบินชั้นนำในในแถบนั้นเนี่ยหลายสายการบินแล้วก็เป็นสายการบินแห่งชาติด้วยหนึ่งในนั้นก็คือลุฟท์ฮันซ่าของประเทศเยอรมนีนะครับสายการบินลุฟท์ฮันซ่าก็ถือว่าเป็นสายการบินที่ประสบกับเรื่องของผลประกอบการที่ตกต่ำการขาดทุนตลอดจนวิกฤตเกี่ยวกับตลาดของการเดินทางและการท่องเที่ยวซึ่งเกิดขึ้นจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า คล้อยหลังจากที่เกิดในจีนแผ่นดินใหญ่ได้ไม่นานนะครับและนั่นก็ส่งผลให้กับทางด้านของสายการบินลุฟท์ฮันซ่าเนี่ยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เขาอยู่ในสภาวะจะต้องได้รับการช่วยเหลือเงินจากภาครัฐเนื่องจากว่าเป็นสายการบินแห่งชาติ สองมันก็เลยเป็นข้อต่อรองกันระหว่างทางด้านของผู้บริหารสายการบิน สหภาพนักบินสหภาพแรงงาน รวมไปถึงเจ้าของสายการบินในการที่จะรักษาสถานการณ์จ้างงานของพนักงานลุฟท์ฮันซ่าให้ได้ยาวนานที่สุดเพื่อแลกกับเงินช่วยเหลือที่ทางรัฐบาลเยอรมนีจะต้องเข้าไปอุดหนุนหรือว่าภาษาสื่อเรียกว่าอุ้มสายการบินนะครับ ทีนี้จริงอยู่การเจรจาจนกระทั่งได้เงินก้อนหนึ่งมาเพื่อทำให้สายการบินลุฟท์ฮันซ่านั้นสามารถให้บริการด้านสายการบินต่อไปแม้จะรู้ว่าการฟื้นตัวนั้นเป็นไปได้อย่างยากลำบากแต่ด้วยจุดมุ่งหมายเป้าหมายเดียวคือต้องการรักษาชีวิตและการทำงานและตำแหน่งงานของพนักงานให้นานที่สุด อย่าลืมนะครับรักษาได้นานที่สุดนะฮะแสดงว่ามีโอกาสจะตกงานถูกต้องใช่ไหมครับและในที่สุดมันก็มาถึงจนได้ เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาสายการบินแห่งนี้ลุฟท์ฮันซ่าเนี่ยประกาศแผนลดต้นทุนครั้งใหญ่ครับโดยเตรียมปลดพนักงานออกหนึ่งในห้านะฮะ หนึ่งในห้าของพนักงานทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่น คนที่ลุฟท์ฮันซ่ามีอยู่ในขณะนี้ผมก็ดีดลูกคิดให้เลยครับเป็นว่าหนึ่งในห้าของแสนสี่นี่ก็คือจะต้องมีการปลดพนักงานของลุฟท์ฮันซ่าถึง สองหมื่นแปดพัน คน ซึ่ง สองหมื่นแปดพัน คนเนี่ยนะครับ สายการบินก่อนหน้านี้เขาจะมีการทยอยปลดมาแล้วถูกไหมฮะแต่ว่าสายการบินลุฟท์ฮันซ่าเนี่ยถึงนาทีนี้เนี่ยนะครับไอ้ที่ว่าประกาศปลดครั้งใหญ่ๆสำคัญเนี่ยเพิ่งจะเกิดขึ้นครั้งนี้ ก่อนหน้านี้มีการประเมินครับว่าลุฟท์ฮันซ่าบอกว่าอาจจะต้องปลดพนักงานออก สองหมื่นหกพัน แต่พอทำไปทำมากลายเป็นว่าอ้าวไม่พอฮะ ต้องมีการปลดเพิ่มอีก สองพัน จนกลายเป็นตัวเลขตอนนี้จะนิ่งๆอยู่ที่การตกงานรอบนี้จะมีสูงถึง สองหมื่นแปดพัน คน และการปลดพนักงานตรงนี้ก็หมายความว่าจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของจำนวนเครื่องบินที่อยู่ในฝูงบินของสายการบินลุฟท์ฮันซ่า สายการบินลุฟท์ฮันซ่าเนี่ยนะครับมีการสั่ง ให้เครื่องบินที่อยู่ในฝูงบินของเขาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเภทหรือขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยจอดอยู่เฉยๆไม่นำขึ้นบินเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบลำนับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิดเป็นต้นมา แต่ปรากฏไอ้เจ้าตัวเลขตัวนี้เนี่ยนะครับ มีการสั่งให้เอาจำนวนของเครื่องบินเนี่ยนะครับไม่ไม่ให้มีการนำเครื่องบินขึ้นบินเนี่ยนะฮะหรือพูดว่าจอดเนี่ยให้จอดเพิ่มอีกอย่างน้อยสามสิบลำจากเป้าหมายเดิมที่ตั้งกันเอาไว้ นั้นท่านผู้ชมจะเห็นครับว่าเครื่องบินถูกนำให้จอดมากยิ่งขึ้นก็แสดงว่าไม่มีเส้นทางการบินหรือการให้บริการการบินแต่อย่างใดเกิดขึ้นมาเลย และนั่นหมายความว่ายิ่งทำให้จำนวนของผู้ให้บริการหรือพนักงานก็จะเกิดสภาวะที่เรียกกันว่า ล้นกว่างานที่จะทำ ก็จึงเกิดการปรับเพิ่มจำนวนที่จะปลดพนักงานเพิ่มขึ้นอีก สองคน สองพัน คนจากเป้าหมายเดิม นะฮะ ประธานเจ้าที่บริหารของสายการบินลุฟท์ฮันซ่าเนี่ยนะครับก็บอกว่าอันนี้เป็นการแจ้งมาในภาพรวมแต่ในรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะครับจะสรุปในสัปดาห์นี้แน่นอนว่า สองหมื่นแปดพัน คนเนี่ยแพ็กเกจเงินที่จะได้รับผลตอบแทนหลังจากการออกจากงานนะจะเป็นอะไรยังไงซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับสายการบินลุฟท์ฮันซ่าถามว่าเอ้าก็ในเมื่อได้เงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลไปแล้วอุ้มไปแล้วเนี่ยทำไมยังถึงสุดท้ายจะยังต้องปลดพนักงานออกตั้งขนาดนี้นะครับไม่ใจร้ายใจดำไปเลยเหรอนะฮะในที่นี้ต้องยอมรับท่านผู้ชมครับว่า สิ่งที่ทุกรัฐบาลทั่วประเทศทำในขณะนี้คือมาตรการเฉพาะหน้าในการที่เกิดจากภาวะช็อกกับช็อตเห็นไหมฮะคือโควิดเกิดปั๊บเนี่ยมันเกิดภาวะช็อกแล้ว คือช็อกคือโอ้ทำอะไรไม่ถูกเลยครับเพราะอยู่ดีมีการสั่งปิดธุรกิจสั่งปิดกิจการห้ามคนเดินทางบ้านเมืองกลายเป็นเมืองร้าง ขณะที่ช็อตคืออะไรครับก็คือช็อตจากไม่มีรายได้เข้าแต่ยังมีค่าใช้จ่ายหนี้พุ่งสูงต่อมันก็เกิดภาวะของสายป่านช็อตขาดทันที จนกระทั่งรัฐบาลก็เลยใส่เงินเข้าไปอุ้มจุดหนึ่งแต่โดยความคาดหวังว่าสามเดือน สี่เดือนมันน่าจะฟื้นตัว แต่ความคิดกับความเป็นจริงไม่ตรงกันเพราะในสถานการณ์ผ่านไป สามถึงสี่ เดือนไม่มีสัญญาณของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและธุรกิจที่เกี่ยวข้องหรือต่อเนื่องทั้งทางตรงและทางอ้อมกับธุรกิจประเภทการท่องเที่ยวและการเดินทางเลย จำได้ไหมครับว่าในอเมริกามีกฎหมายที่เรียกว่าอะไรครับ Care Act เป็นกฎหมายเหมือนกันฮะ แลกกับเงินกู้ที่รัฐบาลอเมริกันจะให้กับบรรดาสายการบินทั้งหมดที่อยู่ในอเมริกาให้รักษาสภาพการจ้างงานให้ได้ยาวนานที่สุดแต่พอกฎหมายฉบับนี้หมดอายุลงซึ่งตอนนี้เขาออกมาส่งเสียงกันแล้วว่าถ้าไม่ต่อ ปลดแน่ๆ และนั่นก็กลายเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งโดยเฉพาะในไตรมาสที่สี่ต้นไตรมาสที่สี่นะครับท่านผู้ชมครับจะได้ยินข่าวปลดพนักงานในสายการบินและธุรกิจการบินทั่วโลกโดยเฉพาะชั้นนำขนาดใหญ่ทั้งในฝั่งของทวีปอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยเป็นจำนวนมากซึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้ว สถานการณ์ลุฟท์ฮันซ่าก็ไม่ต่างกันครับลุฟท์ฮันซ่าเนี่ยเคยได้เงินความช่วยเหลือจากรัฐบาลเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเป็นเงินสูงถึง สามแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อย ล้านบาทคิดดูสิครับเงิน สามแสน ล้านบาทเงินกู้จากรัฐเข้าไปอุ้มเนี่ยนะครับเพื่อรักษาสถานะการจ้างงานเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำให้ตัวธุรกิจเองเนี่ยมีรายได้ได้ คือรักษาคนทำงาน แต่ไม่สามารถสร้างรายได้ให้กับธุรกิจได้ เพราะตลาดมันไม่เปิดครับคนเดินทางมันไม่มี ข้อจำกัดน่านฟ้าก็ยังคุมไว้อยู่ และนั่นก็หมายความว่า แม้แต่การฟื้นตัวการให้บริการของสายการบินลุฟท์ฮันซ่าในปีนี้ ก็อาจจะทำได้เพียงแค่ฟื้นมาให้บริการได้เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับภาวะปกติภายในสิ้นปีนี้ ส่วนในปีหน้าเขายังมองแบบดีๆเลยนะฮะว่าลุฟท์ฮันซ่าน่าจะกลับมาฟื้นให้บริการได้ประมาณ สองในสาม หรือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของการให้บริการก่อนเกิดช่วงโควิดในปี หกสี่ คือปีหน้าจะฟื้นมาได้ประมาณแค่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจปลดอย่างนี้ก็คือเขาคงมองไปแล้วล่ะครับ ว่าสิ้นปีนี้ก็ฟื้นได้แค่ครึ่งหนึ่ง ปีหน้าก็ฟื้นได้แค่ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเส้นทางบินเองต่างๆก็ยังมีปัญหากันอยู่ ข้อจำกัดต่างๆก็ยังมีเกิดขึ้นต่อไป ดังนั้นการมีต้นทุนที่ยังคงสูงต่อเนื่องเป็นเรื่องที่อันตราย และในที่สุดองค์กรก็จะไปไม่รอด นี่คือสิ่งที่ทุกคนก็จะคิดอย่างนี้ไว้แล้วนะครับ ก็ให้กำลังใจกันนะครับ สายการบินลุฟท์ฮันซ่า เชื่อว่าก็น่าจะมีคนไทยที่ทำงานเป็นลูกเรือของสายการบินลุฟท์ฮันซ่าอยู่บ้าง ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจครับ แล้วก็หาทางออกตั้งแต่เนิ่นๆกันได้แล้วนะฮะ